ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสซิลิสค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ยค่ะ
สวัสดีครับนุ้ยครับ
มาอัปเดตกันต่อในช่วงเย็นเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ ช่วงบ่ายๆนะฮะมีย่อลงมาบ้าง เซตล่าสุด
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมาก็ปรับตัวลดลง
ค่ะ
ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนถ้าเราไปดูค่าเฉลี่ยของเอเชียวันนี้ที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในแดนลบนะก็ต้องบอกว่าบ้านเรานะฮะลบน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของเอเชียนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร
อืมวางใจได้
นะครับ ใช่ กลยุทธ์เนี่ยเรายังคงให้คำแนะนำเหมือนเดิม
<laughs> ค่ะ
นะครับ ก็คือ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยนะฮะก็ยังคงอยู่ฝั่งรองเหมือนเดิมนะในขณะที่เอ่อดัชนีเซ็ตเนี่ยนะฮะย่อลงมาบ้างเนี่ยนะฮะย่อได้
ค่ะ
นะฮะอ่าแต่อับเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงย่อได้แต่จะต้องย่อมาเนี่ยนะฮะไม่กลับมาเล่นต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยไม่ต่ำกว่านะ
อ่าย่อได้จะต้องไม่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะแล้วก็
ค่ะ
อ่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าปิดวีคเนี่ยนะฮะเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า จุด
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางเชิงบวกที่ดีนะครับ ส่วนเซ็ต
โอ้
ห้าสิบ Future เอส ศูนย์ เอส สองสี่ ล่าสุดนะฮะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า จุด Time Frame Daily ยังคงเหมือนเดิมนะ ขา long stop แปดร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
จุดนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบจุดค่ะ
ส่วนใน Time Frame หนึ่งชั่วโมง อ่ะ ช่วงบ่าย ย่อมาตรงโซน เอ่อ แนวรับอีกแล้วนะ
อืม
แถวแถว
อ๋อ
เอ่อ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเจ็ด แถวโซนนี้
ค่ะ
แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเจ็ด อ่ะ ก็ถ้าสมมุติว่า อืม ใครนะฮะ ยังไม่มีของนะฮะ ก็อาจจะหาจังหวะย่อบริเวณโซนนี้ในการเปิดลองได้นะ
ย่อเปิดลองนะ
อ่า
อืมย่อล้อ
แล้วในกรณีถ้าหลุดเนี่ย สมมุติหลุด แปดเจ็ดห้า ความจริงเนี่ย เรามีจุด stop loss ที่ แปดเจ็ดห้า สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ แต่ใน
ค่ะ
time frame daily อ่ะ มันบอกว่า เฮ้ย ยังฝืนถือได้นะ stop แปดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ใช่
อืมแต่ว่าตอนนี้เห็นเปิดกราฟตัว เอส ห้าสิบ อยู่มีคำถามมาพอดีเลย เอส ห้าสิบ เนี่ยจะตั้งท้องไหมครับผมขาช็อต
ตั้ง ตั้งอะไรนะฮะ
ตั้งท้อง
ตั้งท้องคืออะไรครับ
ตั้งท้องตั้งท้องเป็นกราฟหรือเปล่าคะ
ไม่รู้นะ ไม่ short เลยตอนนี้
อ๋อ
long only ครับผม
โอเค ลองอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคชัดเจนค่ะเอาล่ะไปดูทองกันก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ สำหรับทองคำ
ทองคำ
ทองคำ เอ่อ ล่าสุดอยู่ที่ สองพันห้าสิบเก้า
ค่ะ
ก็ย่อๆลงมา Time Frame Daily ค่ะ long stop สองพันสามสิบเอ็ด ส่วนเทรดเล่นสั้นเนี่ย Time Frame สี่ชั่วโมง
ครับ
เอ่อ แนวรับ สองพันห้าสิบสาม สองพัน
อืม
เอ่อ หกสิบ อ่ะ อันนี้โซนแนวรับนะฮะ ก็คือย่อเปิด long
ครับ
ส่วนแนวต้าน สองพันหกสิบเจ็ด ไปถึง สองพันเจ็ดสิบสี่
อื
นะครับ
ม
ประเด็นก็คือว่าคืนนี้เนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ
ค่ะ
สี่ทุ่ม ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาดี แล้วอาจจะส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำให้ย่อลงมาได้
โอเค
นะฮะ ประเด็นก็คือย่อย่อได้นะ แต่ถ้าย่อแล้วหลุด สองพันห้าสิบสาม ชะลอการเปิด long ไว้ก่อน แต่ถ้าย่อมาไม่หลุดก็ถือว่าเป็นจังหวะในการย่อเพื่อเปิด
ค่ะ
long ครับผม
โอเคครับผมไปต่อกันที่ตัวค่าเงิน
ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ Future ดอลลาร์บาทนะฮะ
อือฮึ
ก็
ค่ะ
ทรงๆนะ วันนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆล่าสุด สามสี่สองห้า ขา short stop สาม สามสี่สามเจ็ด
ค่ะ
ส่วนดอลลาร์เยน
อืม
ดอลลาร์เยนระมัดระวังสำหรับขา short เพราะวันนี้มีโอกาสโดน stop นะฮะ
อืม
นี่มีโอกาสโดน stop stop ของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสี่สองจุดสี่หนึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดใน หนึ่งสี่สองจุดห้าเก้า
อือฮึ
นะครับ อ่ะ ก็มีโอกาสโดน stop ค่ะวันนี้
ได้ค่ะ
ถัดมายูโร
ยูโร
คือยูโรดอลลาร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ เมื่อคืนนี้โดน stop ไปแล้วนะ
อืม
นะฮะ โดน stop ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็คือยูโรก่อนหน้านี้เราอยู่ขา long แล้วก็โดน
ค่ะ
stop ก็แนะนำปิด long แต่รอบนี้ยังไม่ค่อยอยากให้เปิด short เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยนะฮะ เอ่อ ยังมองดอลลาร์เนี่ย ในภาพแนวโน้มระยะกลางระยะยาวมองว่าเขา เอ่อ ยังคงมีทิศทางอ่อนค่านะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แค่ปิด long เฉยๆ wait and see
โอเค
หรือ หรือถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ยังไม่อยากปิดเลย
อืม
นะฮะ ฝืนถือได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องถอยจุด stop มาที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสามเจ็ด นะ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าหลุดก็ต้องหนีออกก่อน
โอเคดูนี้ออกก่อนขอตัวของบิตคอยหน่อยค่ะพี่จุ้ย
ครับผม Bitcoin
อืม
อืม ก็ชิวๆอยู่นะตอนนี้
ขึ้นอยู่เลยนะ
ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะว่า อ่าเพิ่งเพิ่งเบรกชุดสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ก็ก็ยังโอเคอยู่
อืม
นะฮะ ก็มีของก็ถือต่อไปฮะ stop สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าเหรียญ
ถือต่อโอเคครับผมไป Single Stock Future
สำหรับ Single Stock Future
อืม มีตัวไหนปรับเปลี่ยนไหมเนี่ย
ตัวแรก ยังเหมือนเดิมหมดเลยนะอี
เหมือนเดิมนะ
พี จี ใช่เหมือนเดิม
อี พีจี
ชุดเดิม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใหญ่จริง
อ่า อี พี จี ก่อน stop เจ็ดบาทห้าสตางค์
ค่ะ
Trailing Stop แปดบาทสิบ
อืม
เอ็ม ที ซี stop สี่สามเจ็ดห้า
ค่ะ อืมสี่สามเจ็ดห้าค่ะ
KBank ร้อยสามสิบบาทห้าสิบ
อืม ค่ะ
เอส ซี จี พี สามสิบห้าถ้วน
เอส ซี จี พี โอเค
พี ที ที จี ซี
ซี
สามเจ็ดสองห้า
ค่ะ
จี พี เอส ซี
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดห้า
ซี ค่ะ
เอส ซี ซี สองเก้าสาม
ค่ะ
โอ อาร์ สิบแปดแปดศูนย์
อ่า
พี ที ที สามสี่เจ็ดห้า
ค่ะ
โอ้สเต็กวันนี้พุ่งนะฮะ
โอ้โห
ล่าสุดแปดบาทแปดสิบ stop
ค่ะ
แปดบาทยี่สิบห้า
แปดยี่ห้าค่ะ
โฮมโปรสิบเอ็ดห้าศูนย์
อืม
Land and House เจ็ดบาทเก้าสิบห้า
แปดเก้าสิบห้าโอ้ขึ้น
พีเอส แอล แปดบาทยี่สิบ
ค่ะ
เค ที ซี สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า
อือฮึ
บีกิม ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ไอ บี แอล ยี่สิบหกถ้วนครับผม
โอเคอุ๊ยแต่หุ้นพี่จุยนี่ก็ถือว่ายังยังขึ้นหมดเลยนะเนี่ย
ก็ยังถือเหมือนเดิมครับผม
อ้าวถือเหมือนเดิมได้เลยค่ะเอาล่ะทีนี้ไปดูคำถามจากทาง YouTube กันบ้างนะคะมีถามมาตัวนี้เลยน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวเคยกินไหมโคโคโค่
คุ้นๆ เหมือนจะเคย
โค เคยใช่ไหมแต่จะบอกว่าเขาอะส่งออกนอกซะส่วนใหญ่
เหมือนจะเคย อื
แต่อร่อยเนอะอร่อยนะเคยกินเคยชิมของเขาเหมือนกัน
ม ได้อยู่ได้อยู่
อืม น้ำมะพร้าว
อื
ว้าว
ม weekly เพิ่งเบรกมา
ค่ะ
นะครับ แต่ก็เบรกมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน
อืม
ก็มีของถือต่อไปครับผม
มีของถือต่อค่ะ
stop ลึกนิดนึงเจ็ดบาทแปดสิบห้าถือได้ครับ
โอเคถือได้จ้ะ ต่อไปค่ะพี่จุ้ยมีถามตัวนี้มา มีสองตัวน่ะถามตัวของ บี อาร์ ไอ กับเวฟสวยไหมครับตัวไหนดีกว่ากัน
บี อาร์ ไอ
กับเวฟ สวยไหม
บี อาร์ ไอ Monthly โซนล่าง Weekly โอ้โห ตั้งลำมาแล้ว
ค่ะ
บี อาร์ ไอ
<laughs>
อืม เฮ้ย Daily สวยนะ
เออสวยโอ
มาดีนะ นี่มียกฐานในการเล่น
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เบรกขึ้นไป ย่อมา ไม่ลงมาเล่นกรอบด้านล่าง
อืม
แล้วก็เด้งกลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แหม สวย
สวยนะคะ
ก็ สวยซื้อได้ก็ซื้อฮะ สต็อป
โอเค
เจ็ดบาทเก้าสิบ
ค่ะ
อีกหนึ่งตัวอะไรเอ่ย
อีกหนึ่งตัวเวฟค่ะเวฟ
เวฟสะกดไงฮะ เวฟทะเล
W A V E เวฟ
คลื่นทะเล
yes <laughs>
มันลี่โซนล่าง
เปิดเปล่า
วีคลี่ก็เริ่ม เริ่มเบรกมา อื้อหือ
ได้อยู่นะเนี่ยได้ปะ
อืม แต่ถ้าเลือกได้นะ เลือกตัวเมื่อกี้ดีกว่า บี อาร์ ไอ
บี อาร์ ไอ นะโอเคชัดเจนจ้าไปต่อกันที่ทาคุนิค่ะถามว่ารอดูต่อดีไหมพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้เหมือนโดนแรงขายขอแนวต้านด้วยขายเท่าไหร่ดี
อืม มันลี่โซนล่าง weekly
ค่ะ
weekly ไม่ ไม่น่ากลัวครับ ส่วน daily
อืม
daily มันเริ่มดีตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
volume เข้าแล้วก็เบรกบาทหกสิบสาม
อือฮึ
คำถามถามว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนะคะก่อนถามว่าแนวต้านเท่าไหร่เขาจะขายแต่ไม่แน่ใจว่าควรขายวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ดีเพราะมันมีแรงขายเข้ามา
อ๋อ อุ้ย เฉยๆ ถือได้ ถือได้ ถือไปก่อน
ได้เนาะ
อืม ถือไปก่อน แล้วก็ เอ่อ มัน มันมีแนวต้านแถวบาทแปดสิบนี่แหละ
ค่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ บาทเจ็ดสิบ
เท่าไหร่บาทแปดสิบบาทเจ็ดสิบโอเค
บาทเจ็ดสิบ อ่าแต่ประเด็นก็คือว่ามันลุ้นเบรกได้
อ๋อ
มันลุ้นเบรกได้นะครับ แล้วก็สามารถนะฮะ ที่จะเล็งเป้าหมายไปแถวๆใกล้ๆ บาทเก้าสิบ
ค่ะ
ถือ
ฮึ
ครับ
ลุ้นต่อไปต่อกับทาง Facebook บ้างนะคะมีถาม ซี เค พี มาไปต่อไหมพี่จุ้ย
ซี เค พี
ใช่ไปต่อไหม
มันลี่โซนล่าง weekly โอ้โห เพิ่งเบรกมา
อ่าเพิ่งเบรก
เพิ่งเบรก เพิ่งเบรกอ่ะ
ค่ะ
ให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม
อ่ะรอดูก่อนละกันเนาะ
ถือต่อไปก่อน
อ่ะถือลุ้นจ้า
นะถือ ถือ ถือแบบ อย่าเพิ่งไปเล็งว่าแบบ จะขายตรงไหนอ่ะ
อ๋อดูเขาว่า
ให้เวลาเขาหน่อย ให้เวลาเขาหน่อย
<laughs>
อืม
ได้เลยค่ะเอาล่ะต่อไปพี่จุ้ยมีถามตัวนี้มาสิริค่ะ
สิริ
โอ้วันนี้เขาก็มากันหมดนะเนี่ยหุ้นแบบอสังหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ สิริก็ คือถ้าให้ไล่ซื้อไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แต่ถ้ามีของถือไปก่อน สต็อปบาทเจ็ดสิบห้าถือครับ
จ้า คือจ้า ไปต่อกันตัวนี้เลยหุ้นที่จอดรถ J Park J P A R K
เจปาร์คเหรอ
อืม
ถ้าไล่ซื้อตรงนี้ไม่ไล่นะ
ไม่ไรจ้า
อืม อืม
ซื้อตรงไหนดี
ถ้าไม่มีของเนี่ย
อือฮึ
ไปดูตัวอื่น
ค่ะ
แต่ถ้ามีของอยู่แล้วเนี่ย ค่อยๆรินขาย
ให้
ครับ
รินขาย
ครับ แถวนี้แหละรินรินรินขาย
อ่ะ
แล้วก็ขายหนักๆ เมื่อหลุดหกบาทสามสิบห้า
ค่ะ ได้เลย ต่อไปต่อไปไปต่อกันที่ เอส ซี แอล แนวต้านเท่าไหร่คะ
อะไรนะ เอส ซี แอล
ใช่ เอส ซี แอล
โอ้โห แนวต้านเท่าไหร่
อืม
เอ่อ
โอ้ คุณจี๊ด อืม
บอกยากจัง
หืม
อย่างนี้แล้วกัน ถือต่อไปก่อนนะฮะ แล้วก็ อย่างเงี้ย บวก บวกลบสิบหกตังค์อ่ะ
ค่ะ บวกลบสิบหกตังค์
อืม ก็คือ ก็คือ เอ่อ จุดหนี ก็คือ สมมุติ สมมุติวันนี้ปิด สองบาทยี่สิบสี่
ค่ะ
จุดหนีก็คือลบศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วแนวต้านก็คือบวกศูนย์จุดหนึ่งหก
จุดหนึ่งหกเหมือนกันอ๋อ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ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 เข้าใจละโอเคอันนั้นก็ถือลุ้นไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เอาละค่ะไปต่อกันนี้เลยตัวนี้ถามว่าติดล้อรับเพิ่มจากเมื่อวานได้ไหมครับพี่จุยซี่ <laughs>
ได้ครับ
ได้
อืม ได้
อืม โอเคค่ะแล้ว Windows ล่ะคะเขามีอยู่หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ควร stop loss ที่เท่าไหร่
บาทสามเอ็ด
บาทสามเอ็ดอืม ได้เลยค่ะโอเคแป๊บนึงนะหาคำถามอยู่เอ้ยคำถาม เดี๋ยวนะ Business Line ในเพจตอนนี้มีหลายเพจไง ตัวนี้ค่ะพี่จุ้ยคอมเซเว่น
คำถามคือ
ไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่หุ้นมาอย่างเดียวเลย
ก็มีของถือถือดีกว่า ถือไปเรื่อยๆครับถือ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า weekly เนี่ยเพิ่งเพิ่งลุ้นวกกลับ
อ่าฮะเพิ่งรู้นะ
อืม ถือถือครับถือ
อืมถือจ้าโอเคอีกสักสองตัวแล้วกันนะถามแนวรับ เค เค พี ค่ะ
แถวแถวสี่แปดเจ็ดห้าครับ
สี่แปดเจ็ดห้าได้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งท้ายกันกับตัวนี้เลยนะคะ ตัวของ เค ซี อี แนวต้านเท่าไหร่พี่จุ้ย
เค ซี อี คือแนวต้านใหญ่ของเขารอบนี้อยู่แถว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 ที่เขามาชนนี่ห้าสิบแปด
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม แถวแถวใกล้ใกล้ห้าสิบแปด ห้าสิบ
ไม่ได้ห้าสิบแปด
อืม ใกล้ใกล้ห้าสิบ อืม ใกล้ใกล้ห้าสิบแปดครับผม
อืม ได้เลยค่ะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละพี่จุ้ยวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะ
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่จุ้ยนะคะคุณจรณเวทศักดิ์ศรีค่ะผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสซิลิด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลกันแบบครบถ้วนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นพี่นักลงทุนที่ฟังอยู่ทั้งสองช่องทางเลยทั้ง YouTube และ Facebook อย่าลืมนะคะกดไลค์ให้กำลังใจกันรายการแล้วก็นักวิเคราะห์ที่เข้าในรายการวันนี้ด้วยนะคะแล้ว